สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็หาเรื่องราวข่าวคราว เอามาฝากและก็เอามารายงานแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับผม วันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับ อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบสี่บาท แปดสิบ สตางค์นะครับ วันนี้ก็ยังพอได้ครับ เพราะว่ายังทรงตัวอยู่ได้เหมือนเมื่อวานนั่นเองครับผม แล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นนะครับ มาที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสามบาท เก้าสิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าปรับตัวลดลงไปที่ สี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับผม แล้วเราก็มาดูที่ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคากลางก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าปรับตัวลดลงไปที่ สี่สิบหก สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับผม และสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ สี่สิบเก้าบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ก็ถือว่ายังพอไปได้ เพราะว่ายังไม่ปรับลดและก็ไม่ปรับเพิ่มนั่นเอง เพราะว่ายังทรงตัวนั่นเองครับผม และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ